เหรียญ5บาทเหรียญนี้นะครับผมซื้อมาในราคาเหรียญละ 1,000 บาทนะครับเดี๋ยวมารับชมข้อมูลกันนะครับว่าทำไมถึงซื้อมาในราคาเหรียญละ 1,000 บาทนะครับเหรียญ5บาทรุ่นนี้นะครับผลิตออกมาใช้หมุนเวียนจริงๆนะครับมีการพบเจอแล้วก็ส่งมาขายจริงๆนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญ5บาทปีพศ 2546 นะครับปกติแล้วเหรียญ5บาทปีพศ 2546ผมจะรับซื้ออยู่ที่เหรียญละ 400 บาทนะครับแต่ว่าเหรียญนี้มีความพิเศษนะครับเป็นบล็อกหายากนะครับจุดสังเกตนะครับสังเกต 2 จุดเลยนะครับที่ทำให้เหรียญมีราคา จุดแรกก็คือดูที่ปีพศนะครับปีพศ 2546 ถ้าเกิดว่าเป็นปี 46 นะครับ400 สบายๆนะครับแล้วมาดูอีกจุดหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าเหรียญ5บาทปี 46 ที่เพื่อนๆมีนะครับไม่มีเส้นกระเบื้องหน้าบอใบไม้นะครับไม่มีเส้นกระเบื้องในเลข 5ไม่มีเส้นกระเบื้องในม้วนเลข 5 เหมือนเหรียญนี้นะครับ สภาพสวยๆเหมือนในคลิปนี้ผมรับซื้อเหรียญละ 1,000 บาทนะครับนี่นะครับราคาขึ้นอยู่กับสภาพด้วยนะครับก็ประเมินราคาตามสภาพเหรียญนะครับนี่นะครับดู 2 จุดนะครับจุดแรกก็คือปีพศ 2546 นะครับจุดที่2ดูที่เส้นกระเบื้อง ตรงนี้นะครับก็เช็คง่ายๆ 2 จุดนะครับนี่นะครับแต่ว่าถ้าใครมีแบบ ปกติธรรมดาก็รับซื้อเช่นเดียวกันนะครับเหรียญละ 400 บาทนะครับถ้าใครมีบล็อกพิเศษสภาพสวยๆขั้นต่ำ 1,000 บาทได้แน่นอนนะครับเหมือนกับ FC ท่านนี้นะครับที่ส่งเหรียญมาขายจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับอันนี้เหรียญนี้ผมประเมินราคาแล้วก็ซื้อมาในราคาเหรียญละ 1,000 บาทนะครับอันนี้เหรียญจริงส่งมาขายจริงไม่ได้เวอร์ไม่ได้โม้อย่างแน่นอนนะครับ